เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่คะตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน นางกรรณิกา แกวงศ์ หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผู้แทนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ไตรมาสที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายเอกวิทย์ มีเพียร ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานในพิธี ภายในงานประกอบไปด้วยกิจกรรมการให้บริการความรู้ และการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร นิทรรศการสาธิตด้านการเกษตร กิจกรรมประกวดผลผลิตทางการเกษตรได้แก่ กล้วยน้ำว้า พริกกะเหรี่ยงแห้ง การแข่งขันทำอาหารจากบุกและพริกกะเหรี่ยง การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน สนับสนุนเงินรางวัลในการประกวดผลผลิตทางการเกษตรและค่าใช้จ่ายในการจัดกิจกรรม จำนวน สองหมื่นสี่พัน บาท